เคยไหมครับ นั่งเฉยๆ แค่ไม่กี่นาที ใจก็คิดไปไกล ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนอื่น วันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักการฝึกสมาธิง่ายๆ ที่ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องว่างเยอะ และทำได้ทุกคน สมาธิไม่ใช่การทำใจว่าง แต่คือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน รู้ว่ากำลังนั่ง รู้ว่ากำลังหายใจ แค่นี้ก็ถือว่าเริ่มฝึกสมาธิแล้วครับ วิธีฝึกง่ายที่สุด นั่งสบายๆ หลังตรงไม่เกร็ง หลับตาหรือเปิดตาก็ได้ หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ไม่ต้องบังคับลมหายใจ แค่รู้ไปเรื่อยๆ ถ้าใจเผลอคิดไม่ต้องดุ ไม่ต้องโกรธตัวเอง แค่รู้ว่าเผลอคิด แล้วกลับมารู้ลมหายใจใหม่ นี่แหละครับ คือการฝึกที่แท้จริง วันละ สามถึงห้า นาทีก็พอ สมาธิไม่เปลี่ยนโลกทันที แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนใจเราให้เบา สงบ และเห็นชีวิตชัดขึ้นครับ